สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะอ่าวันนี้วันจันทร์นะคะที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะคาบนี้ก็เป็นคาบที่สามนะคะ เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็พบกับครูกิ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนเรื่องผลของลมบกลมทะเลนะคะ ว่ามีต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะคะ แล้วก็เราเรียนรู้ไปแล้วว่าลมบกเกิดเวลาไหน ลมทะเลเกิดเวลาไหนนะคะ เราจะมาเรียนรู้ผลกระทบกันนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือลมทะเลใช่ไหมคะ ลมบกลมทะเลเนาะเป็นรูปภาพเนาะ อ่ะ ลมบกเกิดเวลากลางคืน ลมทะเลเกิดเวลากลางวันใช่ไหมคะ เราก็จะเรียนรู้แล้วว่ากิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ลมบกลมทะเลเป็นอย่างไรนะคะ จุดประสงค์นะคะ เด็กๆจะต้องรวบรวมข้อมูลและอภิปรายอธิบายนะคะ ผลของลมบกลมทะเลที่มี ต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้นะคะ วิธีทำกิจกรรมนะคะ ร่วมกันอภิปรายผลของลมบกลมทะเลที่มีต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยใช้ข้อมูลจากใบความรู้และสืบค้นเพิ่มเติมแล้วก็บันทึกผลค่ะ อันนี้คือใบความรู้นะคะ คุณครูไม่ได้แจกให้เด็กๆไปเนาะ แต่คุณครูก็จะเอาขึ้นมาในสไลด์นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ อ่านไปพร้อมตามคุณครูนะคะ ใบความรู้นะคะ เรื่องการเกิดลมบกลมทะเลนะคะ เขาบอกว่าลมบกลมทะเลนะคะ มีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นทำให้บริเวณชายฝั่งนะคะ มีลมพัดเกือบตลอดเวลา ทำให้คนที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งรู้สึกเย็นสบาย มีการใช้ลมในการเล่นกีฬาทางน้ำ ใช้ลมในการเดินเรือขนาดเล็กของชาวประมง ที่ออกเดินออกเรือหาปลาในเวลากลางคืน ซึ่งจะอาศัยลมบกที่พัดจากชายฝั่งออกสู่ทะเลนั่นเองค่ะ และอาศัยลมทะเลที่พัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่ง เพื่อเดินเรือกลับเข้าฝั่งในเวลากลางวันนะคะ เขาบอกว่านอกจากนี้นะคะ ยังมีการใช้ประโยชน์จากลมบกลมทะเลในการผลิตไฟฟ้า โดยการติดตั้งกังหันลมนะคะ เพื่อผลิตไฟฟ้าบริเวณชายฝั่งในบางพื้นที่ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะ นอกจากนี้นะคะ ลมทะเลยังมีผลต่อลมฟ้าอากาศตรงบริเวณชายฝั่ง เช่น มีผลต่อปริมาณความชื้นในอากาศ ทำให้อุณหภูมิของอากาศบริเวณชายฝั่งเนี่ยไม่ร้อนมาก จนเกินไปนะคะ อันนี้นะคะคือรูปนะคะ การติดตั้งกังหันลมนะคะ เพื่อผลิตไฟฟ้าบริเวณชายฝั่งของทะเลของประเทศสวีเดนนั่นเองนะคะ อ่านอกจากนี้นะคะยังรวมถึงลมทะเลนะคะ ยังมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมบริเวณชายฝั่งนะคะ โดยทำให้เกิดคลื่นทะเลพัดเข้าสู่ชายฝั่งอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตะกอนบริเวณชายฝั่งเนี่ยเคลื่อนที่ไปจากตำแหน่งเดิม ส่งผลให้ลักษณะของชายฝั่งทำไมคะ อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อันนี้ก็คือ ผลของการเกิดลมบกลมทะเลนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อภิปรายข้อมูลจากใบความรู้กันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะมาอภิปรายความรู้กันนะคะ ว่าลมบกลมทะเลนะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายความรู้ไปพร้อมๆกันนะลูกอ่ะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าผลของลมบกลมทะเลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะ เพราะว่าคุณครูจะมีใบงานเรื่องผลของลมบกลมทะเลนะคะ ต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมให้เด็กๆกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะอ่ะเขาบอกว่าผลของลมบกลมทะเลนะคะ ก็คือทำให้คลื่นทะเลเนี่ยทำไมคะพัดเข้าสู่ชายฝั่งอย่างต่อเนื่องเด็กๆเห็นไหมใครเคยไปทะเลนะคะ เวลาคลื่นซัดเข้ามานะคะ เวลาคลื่นมานะคะ มันก็จะซัดเข้าสู่ชายฝั่งอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ ต่อมานะคะก็เกิดการกัดเซาะชายฝั่งนั่นเอง ผลของลมบกลมทะเลเด็กๆเห็นภาพไหม เวลาคลื่น ซัดเข้ามาต่อเนื่องนะคะ ก็จะเกิดการ กัดเซาะชายฝั่ง ชายฝั่งก็จะเป็นทำไมคะอ่าเป็นแหว่งๆเป็นบ่อๆเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ มันก็จะกินชายฝั่งเข้าไปนะคะ ต่อมานะคะ คนที่อยู่บริเวณชายฝั่งจะรู้สึกเย็นสบายเลยนะคะ อันนี้คือผลของลมบกลมทะเลอ่ะคนที่ไปทะเลก็เพราะว่าอะไร เพราะถ้าทำให้จะได้รับลมใช่ไหมคะ ลมทะเลทำให้คนเนี่ยทำไมรู้สึกเย็นสบายมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือผลของลมบกลมทะเลเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ ใช้ลมในการทำไมคะ เล่นกีฬาทางน้ำนะคะ อาจจะเป็นเซิร์ฟสเก็ต เจ็ตสกีนะคะ อันนี้นะคะใช้หรือ <coughs> การแล่นเรือใบหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็คือต้องต้องใช้ลมในการเล่นกีฬาทางน้ำ อันนี้ก็คือผลของลมบกลมทะเลเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือใช้ลมนะคะในการเดินเรือขนาดเล็กของชาวประมงนะคะ ถ้าไม่มีลมนะคะ ชาวประมงก็ทำไมคะ ไม่อาจจะแบบเดินเรือออกหาปลาได้นะคะ ก็คือใช้ลมในการเดินเรือขนาดเล็กของชาวประมงนะคะอ่าแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะคือใช้ลมในการผลิตไฟฟ้านั่นเอง ก็คือใช้กังหันลมนะคะ ในการผลิตไฟฟ้า อันนี้ก็คือผลของลมบกลมทะเลนั่นเองนะคะอ่ะให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานเนาะ <coughs> หน้าที่สิบหกขึ้นมานะคะ หน้าที่สิบหกนะอ่าหน้านี้นะคะ หน้าที่สิบหกขึ้นมา คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ กลับไปทำนะคะ เป็นการบ้านนะคะ ว่าผลของลมบกลมทะเล ที่มีต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง บอกเป็นจำนวนข้อมาเลยนะคะ ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอะไรบ้างเด็กๆก็เขียนมานะคะ จากที่เราเรียนไปแล้วเนาะอ่ะ เราเรียนจบแล้วนะคะ เรื่องผลของลมบกลมทะเลมีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างไร เด็กๆก็เขียนมานะคะอ่ะ ก่อนที่เราจะเจอกันในคาบเรียนหน้าเด็กๆเข้าไปในช่อง YouTube นะคะ พิมพ์ว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊ก เด็กๆก็จะเจอช่องครูกิ๊กขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูกิ๊กด้วย เด็กๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนที่จะเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองนะคะ และพบกันใหม่นะคะ คาบเรียนหน้านะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย